ได้ลูกแฝดคุณจะตั้งชื่อลูกว่าอย่างไร
ถ้าเป็นแฝดชายชื่อประยุทธ์กับประวิตรค่ะ
ผมบอกเลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะคลอดตามมาอีกคนหนึ่งฮะ
อะไรครับ
ประหารครับผม
ตัดสินยากมากถ้าเป็นเรื่องเพลงเนี่ยเพลงนี้มันมีความแบบ grunge นิดๆแบบ ฟังสิ อย่างเงี้ย
Listen it
Listen.